คือบางคนเขาเหมือนแบบว่าด่าเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แค่รู้สึกว่าแบบทำไมเอะอะอะไรก็ต้องมาลงที่หนูอะไรอย่าง
โอ้
เออ
เงี้ยต่อไปหนูก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็นอยค่ะ คือหนูก็เป็นคนเก็บคำพูดคนมาคิดอยู่แล้วอะแต่ว่าก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่
อืม
โอ้โห
ค่ะก็ถามมาก็ตอบไปแค่นั้นเอง
ตอนนั้นมีแบบ แฟนคลับถามในไลฟ์ใช่ไหมว่า
ใช่
รู้สึกยังไงกับสิ่งนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มามีดราม่าในอีกวันหนึ่งแบบ บ่ายโมงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกหนูก็ยังไม่รู้หรอกแบบผู้จัดการส่งมาว่าแบบหนูไปทำอะไรอีกแล้วหนูก็แบบหนูทำอะไรหนูดูซี
อืม
เออ
รีส์อยู่
เออ
<laughs>
เออ
เราคิดไหมว่าคำตอบเราจะแบบกลายเป็นดราม่าได้
เออ
ไม่คิดไม่คิดไม่งั้นหนูคงไม่นั่งดูซีรีส์แบบ
ตรง
แต่หลายหลายคนก็โฟกัสที่
ชิล
คำพูดแบบว่า ซื้อมาก็เออตลกอะไรเงี้ย
มันตลก หรือมาก็ตลกเปลี่ยนกฎใหม่ก็ตลก เออ
ๆไม่คือคนน่ะก็คือคนที่ไม่ได้ดูในไลฟ์ทั้งหมดอ่ะเขาก็จะโฟกัสแค่ตรงนั้นน่ะ
เออ เออ
ซึ่งเราก็พูดโดยรวมทั้งหมดอยู่แล้วอะแค่เราแค่รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันควรที่จะเดิมๆของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้อง ไปตามที่กฎเขาออกมาอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนซื้อแล้วหนูก็ไม่ได้อยู่ภายใต้องค์กรเขาแค่นั้นเอง
อืมอืม
เราก็เป็นคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ก็ถามมาเราก็ตอบในความคิดเห็นของเราแค่นั้นเอง
เออแล้วกับทัวร์ที่มาลงโกรธเขาไหมลูก
ไม่โกรธค่ะก็หนูก็แค่รู้สึกว่าแบบทำไมเอะอะอะไรก็ต้องมาลงที่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ความทัวร์บางอย่างนะ
ความทัวร์ได้ความทัวร์บ้างไหม
ไม่ค่ะหนูแค่บอกว่าต่อไปหนูก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถามมาไม่ต้องมาถามหนูเพราะว่าคนน่ะก็จะเอาเหมือนไปบอกว่าแบบเนี่ยทำไมไม่เหมือนเดิมเลยไม่เหมือนตอนที่ประกวดใหม่ๆแล้วแบบว่าดูเรียบร้อยนู่นนี่นั่นตอนนี้ดูแรงขึ้นคือตอนนั้นน่ะมันเหมือนเราเป็นเด็กค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ไม่มีศัพท์คำพูดในหัวสมองอ่ะน้อยค่ะตอนนี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะพี่กระเทยเลย
เรียกว่าสะสมประสบการณ์เยอะเอ่อ
ใช เพราะพวกคุณเลยค่ะ
โอ้
แสดงว่าเราก็หน่อยพอสมควรจากคอมเมนต์ที่แบบต่างๆ
มันก็น้อยค่ะคือหนูก็เป็นคนเก็บคำพูดคนมาคิดอยู่แล้วอะแต่ว่าก็นี่แหละค่ะพยายามแบบไม่เปิดไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
แต่ไม่คิดจะฟ้องแต่ว่าแคปไว้
แคปไว้
เอา
แคปไว้ดูเล่นๆ
เอาแต่ถ้าถึง
นึกครึมขึ้นมา
นึกคืนเมื่อไหร่
ถ้าฝนฟ้าคะนองก็โอเค
เออ
ถ้ามันอะไรมันเกินเลยไปเราก็ควรที่จะแบบ
แคปไปเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
มีถึง
มี
ไม่คือไม่ใช่แค่หนูแคปคนเดียวนะมีแฟนคลับแบบ
อ๋อ
ช่วยกัน
ช่วยแคปกันมาเยอะมากแล้วก็ส่งมาให้หนูอ่ะเพราะบางสิ่งบางอันอ่ะก็คือเกินไป
เออ
หนูไปฆ่าเขาหรือว่าหนูไป
เช่น
คือบางคนเขาเหมือนแบบว่าด่าเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ ฉันทำอะไรคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้หนูก็ต้องฮีลใจตัวเองก่อนค่ะแล้วก็ยังดีที่มีแฟนคลับที่หลายๆคนก็เข้าใจหนูแล้วก็ให้กำลังใจหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็บอกไปแล้วว่าหนูก็จะเชียร์ในแบบของหนูไม่ใช่ว่าหนูจะไม่เชียร์นางงามหรือว่าจะไม่อะไรเลยนะหนูก็จะเชียร์ในแบบของหนูแต่ว่าหนูขอไม่ออกความคิดเห็นอะไรถ้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่ตอบอะไรค่ะ
เออ เออ จากเรื่องนี้มีผู้ใหญ่มี เขามีเอฟเฟกต์มาถึงเราบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีก็หนูก็นั่งคุยกับแม่ปุ้ยปกติ
อืมอืม
แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะพูดเรื่องนางงามน้อยลง
ใช่ค่ะหนูทายที่ไรหนูก็ทัวร์ลงทุกทีอ่ะ
น้ำตาลจอย
เออ
แล้วมันมีเรื่องเนี้ยพอ
แต่มันก็ตรงตลอด
ไปลงคนอื่นบ้างได้ไหม
ไม่น้ำตาลแล้วพอเจอเรื่องเนี้ยที่หนูบอกว่าหนูจะไปเชียร์แอนโทเนียสรุปว่าหนูยังไปอยู่ปะ
เออ เออ
หนูก็ยังอยากไปอยู่ค่ะ ตอนนี้หนูก็กำลังคุยกับสปอนเซอร์อยู่ เพราะว่าหนูก็อยากไปเชียร์น้องโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเราก็แยกแยะค่ะ คือเราไม่ใช่ว่าเราจะเหมารวม เราน้อยแล้วเราจะเหมารวมไปซะทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็คืออยากให้กำลังใจแอนโทเนียมากกว่า
แสดง
ให้คำแนะนำน้องยังไงบ้าง
โอ้ได้คุยค่ะ ก็ได้เจอกันในงานหลายงานมากๆเลยหลังจากน้องมงอะค่ะ ก็ได้คุยน้องก็มาขอคำปรึกษาว่าแบบหนูต้องไปทำยังไงนู่นนี่นั่น เราก็บอกว่าให้เขาแบบ joy กับทุก moment ที่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้าเราไปเครียดอะมันจะออกทางสีหน้าเราชัดเจน เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ออกสีหน้าชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกน้องให้คำแนะนำน้องอะไรที่เขาดีอยู่แล้ว เราก็ให้เขาดีมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าในความรู้สึกเราอะปีนี้ก็มีลุ้น
อุ้ยเราก็ต้องลุ้นทุกปีอยู่แล้ว
แล้วแฟนๆเชียร์ให้ตั้งหม้อกลับไป return แก้มือพอไหมคะสำหรับกฎใหม่ที่เพิ่งโดนทัวร์ลง
จำมอง อ่ะเออถ้าสมมติว่าน้ำตาล จะเป็นคนไปประกวดเนี่ยเราพร้อมไหม
ฮัลโหล
กับกฎเนี้ย
ฮัลโหล เอาเลยค่ะใกล้แล้วค่ะ
จะดีเหรอ <laughs> ไม่หรอกหนูว่าให้คนใหม่
ใกล้แล้วนะคะสำหรับ มินิคอนเสิร์ตของเรานะคะแต่ว่ารอกันสักครู่ในช่วงนี้นะคะสามารถจะมาจับจองพื้นที่
ๆเข้ามาดีกว่าค่ะเพราะว่าเราก็อยากเห็นศักยภาพของหลาย ๆคนที่แบบมาประกวดมากกว่าค่ะ
คือเหมือนคำนั้นของเราคิดว่าเราที่สุด
หน้าเวทีได้นะคะ
ดีที่สุดแล้ว
แล้ว
แฟนๆเตรียมกรี๊ดวอร์มเสียงนะเริ่ม
พอแล้วค่ะพอแล้วให้หนูไปทำมาหากินแล้วก็เก็บเงินเลี้ยงครอบครัวดีกว่าอะไรอย่าง
อ๋อ ตั้งแต่วอร์มเสียงแล้ว
ไม่มีอะไรที่จะต้อง
เงี้ยค่ะ
ถึงได้
แก้ตัว
ไม่มีค่ะเพราะว่าทำดีที่สุดแล้ว
เพื่อกรี๊ดให้